สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายเพื่อนฝูงสุผู้สุคนครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงนพพาเที่ยวมาเที่ยววัดสรพงษ์พี่น้อง วัดที่มีหลวงพ่อโตองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ไปนำกันเลยครับ ชมความงามสองฝั่งไปด้วยกันครับพี่น้อง สวยงามมากเลยครับ อลังการงานสร้างพี่น้อง สวยงามมาก มนุษย์สร้างเองพี่น้อง ออกแบบจัดสวนได้สวยมากจริง ๆ เลยครับ เฮาก็มาที่อาคารอำนวยการพี่น้อง มาไหว้พระไหว้รูปปั้นพระเกจิอาจารย์อยู่จุดนี้ครับพี่น้อง จุดหนึ่ง ไหว้เสร็จแล้วก็ร่วมบริจาคทำบุญกับมูลนิธิ คุณสรพงษ์ ชาตรีครับ พระเอกยอดนิยมตลอดกาลครับ พระเอกขวัญใจของลุงนพล่ะครับ ลุงนพก็ร่วมบริจาคซื้อที่ดิน 400 ตารางวา ตารางวาละ 1 บาทพี่น้อง เสร็จแล้วเฮากะจั่งไปไหว้ องค์ใหญ่นำกันครับ อยู่ที่วิหาร หลวงพ่อโตพรหมรังสีองค์ใหญ่นี้เริ่มหล่อปี 2141 ครับ แล้วเสร็จปี 2543 พี่น้อง หน้าตัก กว้าง 8 เมตร 1 นิ้ว สูง 13 เมตร หนัก 60 ตัน แล้วสร้างวิหารครอบ ใช้ปัจจัยเป็นจำนวนมากเลยพี่น้อง เข้ามาในภายในวิหารแล้วก็โอโถงเย็นสบาย เฮากะบูชาธูปเทียนดอกไม้ ไปไหว้ องค์ใหญ่นำกันครับ เนื่องจากช่วงนี้กำลังปฏิสังขรณ์ ก็เลยบ่สะดวกพี่น้อง ก็ไหว้องค์เล็ก ไหว้ ขอพรสวดคาถาชินบัญชร เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้มีโชคมีลาภ เมตตามหานิยมครับ ไหว้องค์เล็กที่หน้า องค์ใหญ่แล้วก็ปิดทอง แล้วก็ไปร่วมชมวิวรอบๆ พระวิหารด้วยกันครับ สวยงามมากเลยครับ กว้างขวางพื้นที่ 170 ไร่ครับ แล้วก็มาชมสวนนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ตามอัธยาศัยครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ